สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ เฮาสิมาเว้าเรื่องนิทานนะคะ ที่ทางด้านเพจดัง เพิ่นได้แต่งนิทานของนางบัวบานกับผู้ชายที่ผ่านมาของเพิ่นเนาะค่ะ โดยนิทานเรื่องนี้เป็นนิทานที่เพิ่นบ่ได้เอ่ยว่าเป็นไผเนาะค่ะ เพิ่นสิใช้ชื่ออักษรย่อ พ พ กับชื่อว่านางบัวบานเนาะค่ะ และผู้ชายอีกคนหนึ่งก็ชื่อว่าป๊าป๋าเนาะค่ะ เอาเป็นว่าไปรับฟังกันเนาะค่ะ เพจดังโพสต์ข้อความโพสต์นิทานว่า หลายคนคงได้อ่านนิทานความฮัก และกับผู้ชายของนางบัวบานไปแล้ว และก็คงสงสัยกันว่าผู้ชายคนนั้นที่นางบัวบานไปเจอที่จุดๆๆ แก้ไขก็คือจุดๆๆ พอพาน พอพอ ไปเจอป๊าป๋าเทื่อแรก ที่โรงเหล้าแสงจันทร์ขอนแก่น บ่แม่นตะวันแดง และก็ไปแย่งจากอกแฟนเขามา คือไผ และที่น่าย้านไปกว่านั้น น่ากลัว ก็คือนางคบพ่อของลูกซ้อนคนนี้ พ่อของลูกคือไผ เฮาก็ฮู้ดีเนาะค่ะ ซ้อนกับผู้ชายคนนี้ โดยที่ผู้ชายทั้งสองคนบ่ฮู้เลยว่าโดนคบซ้อน กับถูกผลักเป็นมือที่สาม โดยบ่ฮู้ความจริงอิหยังเลย ผู้ชายคนนี้ก็คือคนในนิทานที่เพจเล่า ชื่อว่าป๊อก หรือป๊าป๋า ที่นางเป็นคนที่มักเรียก น่าสงสารผู้ชายสองคนนี้หลาย ทั้งสองคนเป็นคนที่น่าสงสาร คนหนึ่งถูกไล่ออกจากบ้านกลางดึก เพราะว่านางบ่เอาแล้ว ส่วนอีกคนพ่อของลูกก็โดนสวมเขานอกใจ โดยนิทานเรื่องนี้เนาะ กะสิยาวแน่ นิทานเริ่มจากเป็นนิทานความฮักและกับผู้ชายของนางบัวบาน นางบัวบานมีชีวิตที่โลดโผนเรื่องผู้ชายอยู่หลาย ชีวิตของนางบัวบานมีผู้ชายวนเข้าวนออกบ่เคยขาด ก่อนสิมาคบกับหนุ่มอังกฤษ นางบัวบานก็มีแฟนเป็นโตเป็นตน ผู้ชายคนนี้ นางบัวบานก็ไปแย่งเขามา ผู้ชายมีแฟนอยู่แล้ว และตอนนั้นผู้ชายก็ร้องเพลงในผับดังแห่งหนึ่ง กำลังฮอต นางบัวบานไปเที่ยว ก็เกิดสปาร์กกันทันที และก็กดดันให้ผู้ชายนั้นไปเลิกกับแฟน แล้วก็มาคบกับตนซะ เฮ็ดให้มีอนาคตที่สดใส สิเฮ็ดให้มีอนาคตที่ดี มีเงินมีทอง ผู้ชายจึงไปเลิกกับแฟน และก็มาคบกับนางบัวบาน แต่บ่ได้เชิดหน้าชูตาผู้ชายมากนัก แต่ก็มีแค่คนในหมู่คณะร้องลำตัดฮู้เท่านั้น แฟนคนนี้แอดให้ชื่อว่าป๊าป๋าจ้า คบป๊าป๋าไปสักพักก็เริ่มเบื่อ เพราะป๊าป๋านั่นขี้เกียจ ขี้คร้าน เฮ็ดอิหยังก็หยิบโยงบ่ได้เรื่องสักอย่าง นางบัวบานก็เริ่มหาผู้ชายคุยคนใหม่ จังหวะนั้นก็มีไอ้หนุ่มอังกฤษที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆ มาจีบ เตาะไปเตาะมา นางบัวบานเห็นช่องทางเติบโต เพราะหนุ่มอังกฤษนั่นก็บ่ธรรมดา มีความสามารถ มีฐานแฟนคลับ ที่สำคัญหนุ่มอังกฤษก็อ้อนเก่ง เอาใจเก่ง ผิดกับป๊าป๋าที่บ่มีอิหยังให้ตื่นเต้นแล้ว อิหยังอิหยังก็น่าเบื่อไปเบิด ในขณะที่ยังมีป๊าป๋าคารู แต่ก็แอบคบซ้อนกับหนุ่มอังกฤษไปนำ แต่หนุ่มอังกฤษบ่ฮู้เลยว่า สาวรุ่นพี่ที่เจ้าของนั่นหลงฮักนั่น มีผัวอยู่แล้ว เพราะเจ้าของบ่ฮู้อิหยังเลย สาวรุ่นพี่เว้าอิหยัง หนุ่มอังกฤษก็เชื่อ เพราะเป็นฮักเทื่อแรก บวกกับประสบการณ์ชีวิตที่ยังอ่อนด้อยในเวลานั้น จีบกัน คบกัน คุยกันไปสักพัก ถึงเวลาอันสุกงอมได้ที่ นางบัวบานก็ชวนหนุ่มอังกฤษมาอยู่นำกันที่บ้านเกิด หนุ่มอังกฤษก็ตกลงทันที เพราะใจมันฮักสาวรุ่นพี่อยู่แล้ว และเมื่อมั่นใจแล้วว่าหนุ่มอังกฤษยอมบินมาอยู่นำเจ้าของ นางบัวบานได้ตกลงกับป๊าป๋า ขอแยกทางกัน โดยให้เหตุผลว่าบ่ได้ฮักป๊าป๋าแล้ว และกะเลือกหนุ่มอังกฤษแล้ว เขาสิบินมาหาฉันเร็วๆ นี้ ป๊าป๋าไปซะ และกลางดึกในคืนนั้น ป๊าป๋าได้เก็บข้าวของออกจากบ้านของนางบัวบานด้วยความเสียใจ จนถึงทุกมื้อนี้ หนุ่มอังกฤษบ่เคยฮู้เลยว่า เจ้าของนั้นถูกผลักให้ตกไปอยู่ในสถานการณ์มือที่สาม โดยบ่เคยฮู้ความจริงอิหยังเลย ซ่างน่าสงสาร และกะเห็นใจจริงๆ และปัจจุบันหนุ่มอังกฤษและนางบัวบานก็ได้แยกทางกัน ซ้ำรอยป๊าป๋า เพราะนางบัวบานแอบนอกใจ ไปคุยกับแฟนเก่าอีกคน คนนี้คนละคนกับป๊าป๋า คนนี้คือชู้ทางใจของนางบัวบาน หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ลงไป เพจดังเพจอีเซียม LV3 ยังได้มีการแสดงความคิดเห็นด้วยว่า แต่ก่อนนั่น ตอนที่แบกนาง ติ่งแต๊ดของนาง มักสิมาเว้ากับตูบ่อยๆ ว่าพ่อพ่อเป็นคนที่เรียบร้อยหลาย นางบ่ยุ่งเรื่องผู้ชาย นางเฮ็ดงานเก็บเงินอย่างเดียว บ่มีเรื่องผู้ชายเลย ก็มาได้พ่อของลูกนี่แหละ ที่แต่งงานและก็เลิกกัน นางฮักลูก ฮักองค์กร นางบ่เคยเฮ็ดโตเสียหายเรื่องผู้ชาย และนี่คือเรื่องอิหยังบ่เคยว่างเว้นคุยเลย คบซ้อนมาตลอด ก่อนสิเลิกก็หาคนใหม่มาสแปร์ไว้ตลอด พวกติ่งทั้งหลาย แกได้หลอกแค่เทื่อเดียวนั่นแหละ หลอกตูได้เทื่อเดียว อีกคอมเมนต์หนึ่งเนาะค่ะ ชาวโซเชียลได้มาคอมเมนต์เนาะ โดยบอกว่า เคยได้ยินพ่อบิ๊กบอกว่า นางจุดๆๆ ชอบโทรคุยกับแฟนเก่า จนพ่อบิ๊กจับได้ แล้วบอกให้เลิกคุยกัน ให้มาโฟกัสแต่พ่อบิ๊ก คนนี้เหรอคะ ที่พ่อพูดถึงในวันนั้น ขนาดคบบักภาคอยู่ตอนนี้ มันก็ยังเจ้าชู้ เล่นหูเล่นตากับผู้ชายคนอื่นเสย ผู้ชายเขาฮู้กันแหละ ว่าไผเล่นได้ หยอกได้แค่ใด นางกะสวย นางกะเลิศ นางกะเพอร์เฟกต์แฮงเนาะ ฮ่าฮ่าฮ่า แม่สาวเสน่ห์แรง เจอขุดแบบนี้งานแต่งสิล่มบ่เธอ อ้าว เชื่อแล้วนางสุดยอดจ้า ถึงว่านางมักเว้าบนเวทีอยู่บ่อยๆ ว่า ชีเคียวและกะใหญ่ โอ้โห มันยิ่งกว่านวนิยายเรื่องโมรา แค่บ่เกินสองผัว ส่วนกากีก็บ่เกินสามผัว ส่วนวันทองก็แค่สองผัวบะ แต่นางบัวบานคือเก่งแท้พี่น้องเอ้ย